สวัสดีค่ะแม่กุ๋ยออนไลน์นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทำแบบสอบถามใน TikTok แบบง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่น TikTok นะคะ ไปเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกดเข้าไปใน TikTok ใหม่นะคะ กดบวกค่ะ
10 ลักษณะ
เลือกภาพที่เราจะมาทำนะคะ เราอาจจะเลือกภาพที่เรามาทำแบบสอบถามเนาะ อย่างนี้แม่กุ๋ยก็เลือกภาพ ก่อน สมมติเราเลือกภาพนี้นะคะ กดเลือกค่ะ กดถัดไปค่ะ ทีนี้เราก็เข้าไปที่สติกเกอร์นะคะ กดคำว่าโพลค่ะ พิมพ์แบบสอบถามค่ะ เราก็จะให้เราพิมพ์ตรงนี้นะคะ เราก็ เลือกข้อความ เลือกสีก่อนค่ะ แล้วก็พิมพ์เลยค่ะ แม่ลูกพาเที่ยวเนาะ เราก็ใส่ ให้มันเห็นชัดๆ หรือว่าเราอยากได้สีอื่น สีแดงไหม สีแดงนะคะ แล้วก็มาเลือกที่คำถาม ชอบหรือไม่ชอบ ชอบให้พาเที่ยวไหมคะ ชอบ หรือไม่คะก็คือไม่ชอบเนาะ กดเสร็จสิ้นค่ะ ทีนี้เราก็จะได้คำถามแล้วนะคะ แม่ลูกพาเที่ยววันหยุดเราสามารถ ทำให้มันเล็กลงได้ถ้ามันบังหน้าเนาะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ เรียบร้อยกดถัดไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาไปโพสต์เอาไปแชร์ ใครชอบคลิปนี้ของแม่กุ๋ยกด ถูกใจกดแชร์ กดติดตามได้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์ ให้แม่กุ๋ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณค่ะ